จอดใกล้สาวๆหน่อยสิ เฮ้ยสาวๆจอดใกล้สาวๆหน่อยสิ แดดแห้งแดดแห้ง
มาจากไหนครับ
มาตอนโน้นนี่แดงนี่เหรอครับ ตาเดี๋ยวมาจากไหน
มาเขาใส่กระจกรถ
โอ้คุยยังบาทนั่นไงทุกคน ทุกคนนี่ที่อำเภอละหานทรายหรือจังหวัดบุรีรัมย์มีวัดลักษณะนี้ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะอัปเดตสักหน่อย อัปเดตถนนโนนดินแดงละหานทรายนี่แหละเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมุ่งหน้าไปยังอำเภอละหานทราย แต่ระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจ ก็งานขยายถนนนี่เลยทุกคน มาดูว่าเป็นไงบ้าง นี่ก็เดือนใหม่แล้วพฤศจิกา 2565แป๊บเดียวจะปีใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าถนนเนี่ยจะทำเสร็จก่อนปีใหม่หรือเปล่า วันนี้อากาศก็แดดแรง แต่อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ มาดูสิว่างานขยายถนนเป็นจังไดเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังเด้อ เจ้าหน้าที่ก็ทำอยู่ตากแดดหน่อยแต่อากาศเย็นโอ้โหตกหลุม สามแยกส้มปล่อยเขาทำเป็นคอนกรีตทำเป็นซีเมนต์ทุกคน น่าจะทนดีบริเวณนี้ เราจะตรงไปละหานทรายนู่นแหละแต่เราต้องมากลับรถมุมนี้ก่อน นี่กลับรถโอ้ยจริงๆกลับตรงนี้ก็ได้เราเลยมากลับตรงนี้ซะงั้นเอาไม่เป็นไร โอ้นี่ใครผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ระวัดระวังเนี่ยเราระมัดระวังนี่ล้มแน่ๆล้มโค้มแน่ๆ โอ้ ไป ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย ก็จะอัปเดตจนกว่าถนนจะเสร็จอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกทุกคน นี่บรรยากาศ งานขยายถนน โอ้โนนดินแดงนี่มีปั๊มน้ำมันกี่แบรนด์เนี่ยปตท. PT Shell โอ้ กลางคืนนี่ไม่น่าจะมองเห็นเท่าไหร่ สะพานลำนางรอง เอา โอ้ยมีหลุมมีเนินมองไม่เห็น โอ้ ดูถนนเสียก่อนดูถนนเสียก่อน ถนน ยังทำไม่เสร็จ ก็มีรอยพังแล้ว คือยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จก็น่าจะไม่พังรอชมรอชม อากาศเย็นทุกคนเห็นแดดร้อนๆอย่างนี้นะอากาศเย็น เฮ้ยตกนี่ รอยผิวถนนพัง น่าจะทำเป็นเกาะกลางลักษณะนี้ทุกคนดูนะฮะผมว่าถ้าทำเป็นเกาะกลางเหมือนแถวลำปลายมาศบุรีรัมย์อะไรประมาณนี้น่าจะดี แบบมีแท่ง barrier ขึ้นมาผมว่าแบบนั้นน่าจะดีนะโอ้รอยถนนพัง ที่ฝุ่นไงง่อง ป่าวันนี้จะพาไปถึงละหานทรายเลยไปดูว่าบรรยากาศละหานทรายเป็นยังไง FC แฟนเพจละหานทรายเรียกว่าไปทางนู้นหน่อยไปทางนู้นหน่อยจัดไป มีเสียงลมเข้าในไมค์ก็ต้องขออภัยนะทุกคน เนี่ยลมมันแรงลมมันแรง เอา เข็มน้ำมันไฟเตือนซะงั้นโอ้ลืมเติมน้ำมัน มาดูว่าไอ้ไฟกระพริบตรงเนี้ยมันจะถึงละหานทรายหรือเปล่าเดี๋ยวไปเติมที่ปั๊มละหานทราย โอ้ถนน ว่าถ้าเสร็จเนี่ยโอ้โหน่าจะสวยงามเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ให้ดูถ่ายวิดีโอไว้ให้ชมก็นี่แหละกดไลค์กดแชร์ออกไปได้ทุกคน ข้างหน้ามีอะไรข้างหน้ามีอะไร มีถนน อ๋อ มีกลวย มีเสามาแจ้งเตือนว่าถนนเฮ้ยมีศาลาพักรถด้วยนี่ในเขตอำเภอละหานทรายนะเนี่ยเขาทำศาลาด้วยโนนดินแดงก็น่าจะทำเนาะ ให้ดีโนนดินแดงทำนี่ผมว่าเยี่ยมเลย นี่อยู่ในเขตอำเภอละหานทรายเอ้าควาย ออกไปกินเขาไอ้หญ้าคือสวยแท้มื้อนี้ <laughs> ไฟเตือนไฟเตือนแล้วฮอดละหานทรายบ่เนาะนี่เนาะ ไปดันให้ถึงดันให้ถึงโอ้โหตาย ไปเรื่อยๆดันให้มันถึง โอ้เขาจะพ่อได้เกี่ยวไปนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วข้าว เราจะเร่งแซงโอ้แต่ไฟมันกระพริบแล้วกลัวไม่ถึงอะดิ แต่ก็ลุ้นแต่ก็ลุ้น บ้านสำโรงใหม่ มาดูข้างหน้าว่าเราจะเจอตำรวจหรือเปล่า ดูข้างหน้าว่าเราจะเจอตำรวจหรือเปล่าเพราะว่าตำรวจโอ้โห เกือบล่ม โอ้ยคาตะลุนตำรวจผิวถนนมันขรุขระ โค้งเนี้ย วันนี้พี่ตำรวจไม่ตั้งด่าน นี่อำเภอละหานทราย เป็นถนนสี่เลนแล้วเริ่มตั้งแต่ป้อมตำรวจเนี่ย ทำไมเขาไม่ทำจนถึง แยกอะไรอ่ะบ้านสำโรงใหม่เลยอ่ะ ผมว่าถ้าทำถึงตรงนั้นก็คงจะดีถนนก็จะวิ่งง่ายวิ่งสะดวก นี่ก็ปั๊ม LPG ละหานทรายมีปั๊ม LPG หน้าวิไลเทคโนโลยี บริหารธุรกิจ ไปก่อนนะเรียกอะไรอ่ะรักไทย ลมแรงทุกคนลมแรงเสียงลมก็จะเข้าไมค์สักหน่อยไม่หน่อยหรอกผมว่าเยอะเลยเนี่ย อันดับแรกเราต้องหาที่เติมน้ำมันก่อน ถึงแล้วโอ้ ตรงนี้ปั๊มปตทใช่ไหม เราเดี๋ยว ผมสาขาประจำผมไปเติม PT เดี๋ยวผมไปเติม PT อยู่ตรงโน้น มันจะถึงหรือเปล่ารู้สึกว่าวูบๆแล้วเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊ม PT โอ้ทำไมไฟแดงเยอะคือละหานทรายนี่เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไฟแดงเยอะมากๆเลย มีกี่ไฟแดงอะมานับกันอย่าเพิ่งหมดเด้อน้ำมันเด้อ ไฟแดงอันนี้เขาทำอะไรอีกนะ จะทำห้างอะไรนี่ CJ Mall หรือเปล่า แยกไฟแดงหนึ่งไฟแดงข้างหน้าเนี่ย ไปจอดใกล้สาวๆหน่อยสิ เฮ้ยสาวๆจอดใกล้สาวๆหน่อยสิหันมาหันมาหันมาบ่หันมาหันมาอีหลี <laughs> เฮ้ยใส่หมวกกันน็อกได้ล่ะเด้อ อย่าเฝ้านี่อ้ายเด้ออีหล่ะหาน้ำมันรถอ้ายหมดซอยเหยียบไปนะยันไปนะ <laughs> ไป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  อ้าวเลี้ยวขวาใช่ไหมนึกว่าจะตรงไปแหม เจอไฟแดงที่สองข้างหน้า ถ้าได้ติดไฟแดงหนึ่งไฟแดงแล้วมันจะติดยาวตลอดเลยไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอประคำทุกคนเฮ้ยรถอะไรประโคนชัยโคกระชาย เจ๊อ๋อบักละกูบ่ไปโรงเรียน ไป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 ละไป บอกกันนอกไซเนี่ยเด้อ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อ้าวเจออีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องรีบบิด เห็นเหลืออีก30วิอ่ะไม่ต้องรีบบิดเลยบิดเลยตอนเนี้ย ยังไงก็ติด ตรงไป บ้านกวดเขาพนมรุ้ง สุรินทร์ศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายออกอำเภอนางรอง นี่ ซ้ายเนี่ยไปอำเภอนางรอง ติดไฟแดงไฟแดงที่3แล้ว ตรงนี้เขาเรียกไฟแดงอะไรอ่ะไฟแดงตลาดสดเทศบาล ตำบลละหารทราย อำเภอละหารทรายป้าย ขวามือ เป็นอะไรอ่ะเป็นสระหนองปลือสระหนองปลือสวนสาธารณะ ปั๊มพีทีอยู่ตรงไหนเอ่ย แม่เจอปั๊มเราไม่เติมน้ำมันหมดนี่จะขำให้จ้างเลย เราจะไปเติมพีทีข้างหน้า โอ้ย80 วิเลยแยกนี้ แยกที่4โอ้เยอะจริงๆเฮ้ยเราเจอสาวๆน้องๆที่บอกลัดมาเมื่อกี้นู่นยังติดไฟแดงอยู่เหมือนกัน <laughs> มันไม่ใช่พีทีนี่มันเป็นบางจากนี่ทุกคนแม่เราก็มองผิด เราจะเติมพีที สรุปในละหานทรายไม่มีพีทีหรอ ผมเห็นป้ายข้างหน้านู่นนะ แดด
แบบเรียก
แดดแห้งแดดแห้ง
มาแต่ไหนครับ
มาตอนนู้นนี่แดงนี่แหละครับ <laughs> ตาเดี๋ยวมาจากไหน
เอ้มาให้เขาใส่กระจกรถ
โอ้คุยยังบานนั่น
130
โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่
รถเคยมีกระจกมัน
<laughs> ครับ ขี่ยากตัว
เอา
โอ้โหว่าถ้าผู้เฒ่าวัยรุ่นยังบ่มีกระจกยังขี่ยาก
ผมไปเฮ็ดอยู่กับคนไทย
โอ้ไปครับผม ก็เป็นการทักทายระหว่างทางคุณตาถามว่ามาจากไหนมาจากโนนดินแดงนี่ไงผมเข้าใจว่าเป็นพีทีแน่เป็นปตเป็นบางจากเติมน้ำมันบางจากก็ได้ว่าไม่เป็นไรหรอก ลิตรเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเติม91 91ลิตรละ35 บาทแม่ ชุบ โอ้ย หมดบอกละ91 200เอ้า95ก็ได้เอ้ยตรงนี้เป็นยัง20 91 91 91เอาเราจอดผิดที่200ได้ 5.6 ลิตร
ขนาดขายของอ่ะ ขายอยู่ว่า
ไปแล้วไปแล้วไปต่อ เราจะไป ไหนดีเดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดูวัดแล้วกันแม่ เป็นวัยที่เข้าวัดทุกคน <laughs> เป็นวัยที่เข้าวัดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูวัดป่าละหานทรายมันสวยงามขนาดไหน นี่ข้างหน้าของเราโรงเรียนละหานทราย200ขึ้นมา3 ขีด เดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายถ้าตรงไปก็อำเภอบ้านกวดทุกคน ไปอำเภอบ้านกวดแล้วก็ โอ้พะไยเบรก พะไยตรงไปเลยไปได้ออกซ้ายผ่านตลอด พะไยที่คุยน้ำห้องหันตัวนี้ ครับ <laughs> พะไยสนใจรถ <laughs> ตรงไปก็ออกทางหลวงหมายเลข24ทุกคนถนนสายนี้ก็จะผ่านไหนอ่ะผ่านยายแย้มผ่านเฉลิมพระเกียรติหรือเขาพนมรุ้ง ไปออก24เป็นช่วงประโคนชัยทุกคน แต่วันนี้เราแวะดูวัดกันหน่อยนี่ข้างหน้าของเรามีวัดด้านขวามือ วัดป่าละหานทราย นี่ทางนี้เข้าทางนี้เมื่อก่อนไม่มีทางเข้าตรงเนี้ยเพิ่งเปิดมั้ง นั่นไงทุกคน แม่ที่อำเภอละหานทรายหรือจังหวัดบุรีรัมย์มีวัดลักษณะนี้ด้วย นี่ดูด้านหลังมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปด้านฝั่งโบสถ์ดีกว่าฝั่งนี้เราขับมอไซค์อ้อมได้ไหม น่าจะอ้อมได้นี่ทางอ้อม นี่อยู่ด้านหลัง เห็นไหมเห็นโบสถ์ น่าโอ้โห สวยงามมากเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะตรงนี้ เขาแม่รถเข้าเดี๋ยวเราจะ ไปเหมือนเราเหมือนรู้เลยไปเหมือนรู้เลย ว้าว นี่เข้าได้ไหมอ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้เข้าตรงไหนอ่ะตู้ศาลา สวยงาม โน่น อู้สวย คาตะเบิงหล่นลงมันเข่าได้บ่ล่ะมันเข่าทั้งใดเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ยจุก นี่ขวามือนี่ไงขวามือนี่ไง เหมือนเคยมาแหม แต่ก็เคยมาครั้งหนึ่งนานมากแล้ว นุ่นไงทุกคนโอ้ยหลัดเลยหลัดเลยนี่ รถ บรรยากาศแม่ ตรงนี้มีน้ำเหรอเหมือนมีน้ำเอาไม่ใช่ โอ้เราจอดรถตรงนี้ว่ะ อึ๊บอึ๊บ สวยงามจริงๆ ไปจอดใต้ต้นไม้ตรงนู้นดีกว่า อึ๊บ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 นี่เบิ้ลลงสระหมดเลยผมว่าเนี่ย <laughs> ถึงแล้วทุกคน สวยงามจริงๆวัดป่าละหานทรายเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน อึ๊บอึ๊บ นี่ ว้าว สวยงามจริงๆ โชว์นี่ไว้โพสต์ลง Facebook ไว้โพสต์ลง Facebook ก็ประมาณนี้ทุกคน กดไลค์กดแชร์ได้เดี๋ยวผมจะเดินรับลมชมวิวภายในวัดสักหน่อย นี่ใครอยากเห็นบรรยากาศภายในก็รอชมครับผมสวัสดีครับ